สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ใครที่เช็คแล้วนะคะ ว่าตัวเองอยู่กรกฎนะ ทั้งลัคนาและราศีดูได้นะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตที่กรกฎก็สามารถดูได้นะคะ พลังงานไพ่เป็นพลังงานความรักนะคะ ตั้งแต่วันที่ดูนะคะ นับไป ครึ่งหนึ่งปักหลังของเดือนนะคะ ก็2อาทิตย์อะเนาะนะคะ เราจะดูถึง สิ้นเดือนมกราคมนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ โอ้ Knight of Swords ค่ะ อุ๊ย Knight of Swords มีคนตามส่องคุณอยู่นะคะ <laughs> มีคนตามส่อง โอ้โห 10ถ้วยค่ะ ชาวกรกฎไพ่ดีมากๆเลยค่ะ คนที่เขาตามส่องคุณก็คืออาจจะเป็นภรรยาหรือสามีของคุณก็ได้นะคะ เป็นคนในครอบครัว โอ้โห 10ถ้วยแล้วก็10ดาบ เป็นคนที่หย่าร้างกันไป เป็นคนที่เลิกลากันไปแล้ว เป็นคนที่ คุณทะเลาะจนเลิกกันอะนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอกหัก ช้ำใจ ช้ำรักนะคะ คนคนนี้เขา อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาสร้างสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันเหมือนเขารู้สึกว่าตัวเขายังทำได้ดีกว่านี้อะ เขาสามารถที่จะมาเริ่มต้นใหม่ได้ เขาอยากให้อุปสรรคนี้มันผ่านไป อยากขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม คือชาวลัคนาราศีกรกฎคะ มันมีทั้งความสุขและความเศร้าปนกันในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความรักที่มันรู้สึกหน่วงอะ มันจะสุขมันก็ไม่ได้สุข 100% น่ะ แต่ว่าถ้ามันจะถามว่าเศร้าเลยไหม มันก็ยังมองเห็นอนาคตว่ามันยังไปต่อกันได้น่านะคะ มันเป็นอะไรที่คนทั้งสองคนนะคะ ยัง เหมือน ยังพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคไปได้ด้วยกันนะ ถึงมันจะยากลำบากแค่ไหนอะนะคะ มันเป็นอะไรที่เนี่ยมีไพ่การ take action เกิดขึ้นมาทั้งสองไพ่เลยนะคะ มีคนที่เขาอยากที่จะมาปรับความเข้าใจกับคุณน่ะ นะ เรื่องที่จบกันไป เรื่องที่ทำให้เลิกลาจากกัน เราว่าน่าจะเป็นปัญหาของเรื่องการเงินมากกว่า เป็นเรื่องการเงินที่อาจจะใช้ไม่พอตึงมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีรายจ่ายมาเรื่อยๆอะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเป็นอุปสรรคที่ทำให้ ต้องทะเลาะมีปากมีเสียงกันน่ะ แล้วก็เป็นเรื่องการงานนะคะ อาจจะมีคนที่ ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยพอใจในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอาจจะไม่ชอบให้คุณทั้งคู่คบหากัน แล้วก็เป็นที่คุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็นแบบชอบเอาชนะกันด้วยอะค่ะ ไม่มีใครยอมใครอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อะ มันมีเกิดคอนฟ lict ได้ มีปัญหาเกิดขึ้น ไพ่ Two of Cups ขึ้นนะคะ แต่อย่างไรแล้วอะคือคุณทั้งคู่อะค่ะ มันเหมือนเป็นโชคชะตานะ ที่จะต้องเจอกับความเจ็บปวดขั้นสุดก่อน แล้วถึงจะได้ตื่นรู้ว่าคนนี้แหละเป็นคนที่เราตามหามาทั้งชีวิต เป็นคนที่เป็นคู่กันสามเหรียญนะ จะได้วนกลับมาหากันแน่นอนค่ะ หากคุณนะคะยัง มีสถานะที่สมมุติถ้าไม่ใช่ครอบครัวนะจะมีโอกาสได้มั่นหมายนะคะจดทะเบียนแต่งงานกันเลยถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วรับรองได้เลยนะคะว่าจะมีการวนกลับมาของคนรักนะคะแล้วก็เตรียมสร้างครอบครัวกันใหม่เพราะมันขึ้น2ถ้วย3เหรียญนะพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาพูดกันไม่เข้าใจหรือว่าที่มีคนที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์น่ะพวกคุณจะจับมือแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ฐานะไม่เท่าเทียมกันมีคนที่มีเงินมากกว่าอีกคนนึงมันเป็นเรื่องของสถานะอะค่ะฐานะทางการทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีคนที่ มีเงินมากกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะคนก็เลยมองว่าเอ้ยมันไม่สมศักดิ์ศรีไม่คู่ควรอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่าความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะเนาะบางทีคนภายนอกก็ ไปดูแลบ้านตัวเองให้ดีก่อนนะคะทีนี้ใต้สำรับตอนนี้พวกคุณนิ่งเงียบกันไปเลยอะนะคะอาจจะมีพลังงานของชาวราศีกันได้ด้วยนะคืออย่างนี้ เงียบกันไปเลยนะแต่จริงๆแล้วอะ การเงียบครั้งนี้นะคะมันเป็นการที่ เงียบ ไปเพื่อทบทวนตัวเองไพ่ The Hermit เนี่ย เป็นไพ่ของการที่ทบทวนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการในความรักนี้คืออะไร เราต้องการคนที่จะมาสร้างอนาคตร่วมไปกับเรานะคะหรือต้องการคนที่ ยืนหยัดได้เพราะ ฐานะการเงินของเรา สุดท้ายแล้วคู่ชีวิตมันก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะทุกความรักเราว่านะคะยิ่งเป็นเรื่องเงินทองเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบฐานันดรอะเรื่อง จริงๆเราไม่ค่อยอินกับเรื่องสูงต่ำอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะหรือแบบหมายถึงใคร มันไม่มีชนชั้นอะนะความรักมันไม่มีการแบ่งแล้วอะนะคะทีนี้เราก็เลยมองว่าคนนั้นที่เขาเงียบไปเขาก็ได้ไปคิดทบทวนแล้วนะว่าเขาควรที่จะไม่หูเบาอะไม่ใช่ฟังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจนทำให้ครอบครัวพังอะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะเข้ามาปรับความเข้าใจให้มากขึ้นแล้วก็ต้องหนักแน่นมากขึ้นนะคะทีนี้มันมีไพ่ Tower เกิดขึ้นใต้ Hermit นะคะอยากบอกไปเลยนะคะว่าคนในความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่เงียบนิ่งหายไปนะคะเขาจะกลับมาแบบกระทันหันเลยค่ะที่ต้องบอกว่ากลับมาเพราะอะไรใต้ Tower มันเป็นหนึ่งไม้เท้ามันเป็นการเริ่มใหม่นะคะได้ทั้ง1ดาบ1ไม้เท้าเลยพวกคุณจะได้เริ่มใหม่แน่นอนได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะรักที่นิ่งเงียบกันไปรักที่หยุดพัฒนาความสัมพันธ์กันไปคนที่ไม่คุยกันนะคะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องคนอื่นที่ไม่ชอบนะอย่างเช่นแบบมนุษย์ป้าคนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบมาจุ้นจ้านในเรื่องความรักของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาไม่เห็นด้วยหรือว่าจะเป็นครอบครัวก็ได้แล้วแต่นะคะทีเนี้ยมันก็มีคนที่เขาอาจจะไม่หวังดีกับความรักแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนทั้งคู่นะคะจะจับมือฟันฝ่าอุปสรรคกันไปได้แล้วก็จะได้เริ่มใหม่นะคะแล้วก็ ทีนี้เนี่ยความรักมันจะดีมากขึ้น มันจะก้าวหน้ามากขึ้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคะ มีออกดอกออกผลออกใบนะ จริงๆแล้วอ่ะ พวกคุณเป็นคู่กันนะ เพราะมันขึ้น10ถ้วยกับ2ถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นคู่กันที่ว่า สร้างครอบครัวกันได้อย่างยั่งยืนเลย เป็นคู่ที่รักกันได้อย่างมั่นคงเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกเลยว่าเนี่ย ชาวกรกฎอาจจะต้องอดทนนิดนึง จริงๆแล้วคนรักของคุณเขาก็รักคุณมากๆเลยนะคะ เขายังมีความรักให้อย่างมั่นคงเลย แต่มันอาจจะมีภาวะปัจจัยรอบตัวหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบกระเทือนทั้งเรื่องเงินเรื่องอะไรอีกอะเนาะ นี่ไพ่นี้กระโดดออกมาเลยนะคะ Unrequited Love นะคะ รักที่ยังไม่สมหวังนะคะ ไม่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้รักไปต่อได้ นี่มันไพ่ขึ้นมาในตำแหน่งของอดีตนะคะ คือเนี่ยมันอาจจะมีใครที่ ต้องเพิ่มความหนักแน่นมากขึ้นนะคะ ถ้ารักกันก็ต้องฟังกันนะ ถ้ารักกันแต่ไปฟังคนอื่น ก็ไปรักคนอื่นนะคะ รักกันก็ต้องฟังกันนะ แล้วยังไงต่อชาวกรกฎ Express Love นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะแสดงความรักไปเลยนะ แสดงความรักของคุณนะไปข้างหน้าแล้วก็สร้างความโรแมนติก ก็เหมือนประมาณว่าทำให้เขารู้ไปเลยว่าโอเค ไม่ว่าจะ น้ำลายชาวบ้านกี่ปากที่พูดก็ ไม่สามารถที่จะทำลายรักนี้ได้นะ พิสูจน์ให้คนรักของคุณเห็นว่า ความรัก มีค่าแล้วก็ มีคุณค่ามั่นคงมากกว่า คำคนน่ะนะคะ ไพ่ใบต่อไป retreat ค่ะ โอ้ การกลับคืน เอ้ย การกลับคืนย้อนคืนนะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องแยกตัวออกจากโลกกว้างเห็นไหมคะ บอกเลยว่า this time to disconnect from the world นี่คือเวลาที่คุณจะไม่ต้องไปสนใจ โลกภายนอกว่าเขาพูดกันยังไง ว่าเขานินทาหรือว่า บูลลี่คนรักของคุณว่ายังไงนะคะ หมายถึงว่าอันนี้ถ้าเป็นคนมาส่องชาวกรกฎนะ ให้คุณหนักแน่นกับความรักนี้ให้มากขึ้นนะคะพวกคุณเป็นคู่กัน Engagement นี่ไงไพ่มาแล้ว การมั่นหมายความรักของคุณนะคะกำลังก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นอีก step หนึ่งของความรัก มันเหมือนเป็นบททดสอบ ถ้าพวกคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ผ่านทดสอบของขี้ปากชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ก็ จากความรักที่อาจจะอยู่ในเลเวลล่างๆนะคะ ก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็น middle เป็น maximum ก็มันก็จะดีมากขึ้น มองเห็นอนาคตพร้อมกันมากขึ้น นี่ค่ะไพ่ใบต่อไป พวกคุณอยู่กันนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง children นะคะ หรือก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีน้องนะคะ มีเด็กรอมาเกิด หรืออาจจะมีใครเป็นพ่อแม่แม่ไม้ก็ได้ อาจจะมีเด็กที่ มีข้อข้องเกี่ยวในความสัมพันธ์นั้นนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งบวกและลบ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าพลังงานของใครที่เข้ามานะคะ เพราะว่าอยู่ดีก็เป็นน้อง น่ารักสองคนแทรกขึ้นมาเลยนะคะ ก็อาจจะมีข่าวดีหรือว่ามีกาวใจนะคะ เป็นเด็กน้อยน่ารักนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวให้ไพ่ Key of Love บอกชาวกรกฎหน่อยดีกว่าว่าความรักนะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ หรือว่าอีก ปักหลังนะคะ ถ้าพูดว่าปักหลังก็คือ 15 วันอะ15 วันต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ตัดใจไม่ได้เห็นไหมคะ คนคนนี้นะคะ ต่อให้จะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ค่ะนะ คนคนนี้รักคุณนะ ถ่านไฟเก่าค่ะ มีโอกาสเลยนะคะ คนคนนี้จะกลับมา ง้อขอคืนดีคุณนะคะ เป็นแฟนคนเก่า แฟนคนเดิม เขาจะกลับมาแน่นอนค่ะ เป็นรักครั้งเก่าที่ต้องการกลับมาขอคืนดีกับคุณ และไพ่ใบนี้แอบรักค่ะ บอกเลยว่าเขารักคุณ แต่ว่าเหมือนเป็นคนขี้อาย ไม่แสดงออก เป็นคนปากหนักอะ หูเบาแต่ปากหนักอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บอกเลยว่าเหมือนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องการอะไรอะนะคะ ตัวเขาก็อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนไพ่อยากจะให้ พูดกันด้วยเปิดใจคุยกันน่ะนะคะ เนี่ยปราสาททราย อาจจะมีใครคนนึงนะเป็นลูกคนเดียวหรือลูกคนเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนตัวเขาก็อาจจะเหมือนโดนปกป้องมาตั้งแต่เด็กอะ ก็เลย เวลามีความรักก็จะเปราะบางนิดนึง คือเหมือนไม่รู้จะดูแลรักษามันยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องให้เวลาตัวที่ ทำให้เขารู้สึกว่าความรักนี้มันจะ ต้องฟังใครบ้าง ทีนี้ก็ต้องใช้ความหนักแน่นของชาวกรกฎแล้วนะคะ ที่จะช่วยเสริมให้คนรักเนี่ยมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้นะไปกันได้จริงๆนะคะ ให้เขามั่นคงมากขึ้น โอเค ยังไงก็อันนี้เป็น คลิปดูดวงแต่โดยรวมเนาะ ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ รอรับคำทำนายภายใน1ชั่วโมงนะคะ หลังจากส่งสลิปแล้วแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยแล้ว ดูดวงได้ตลอดเลยนะ ก็คือไม่ต้องรอนานนะคะ ไม่ต้องจองคิว ไม่ต้องรอข้ามวันนะคะ โอเค เป็นดวงส่วนตัวก็เปิดไพ่ให้เป็นคลิปแบบนี้เลย ถ้า full option ก็มีราคาบอกแจ้งไว้แล้วนะ แล้วก็ถ้าใครอยากบูชานะคะ กำไลเสริมรักนะคะ สมปรารถนา599 บาทนะคะ ได้ทั้งกล่องกำมะหยี่นี้เลยนะ เป็นเซตนี้เลยนะ ส่งฟรีทั่วประเทศ โอเค ชาวกรกฎค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูยังไงก็ขอให้ความรักของคุณนะคะ หนักแน่นมั่นคงนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน คุณและคนรักนะคะ ขอให้เข้าใจกัน แล้วก็ จากต้นกล้าก็ค่อยๆค่อยๆเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ ก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความเมตตานะคะ ของคนทั้งคู่นะคะ โอเค ยังไงขอให้ชาวกรกฎมีความสุขมากๆเลย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ